มลพิษทางน้ำที่จะช่วยให้มีน้ำสะอาดเพื่อการเกษตรอย่างยั่งยืนและครบวงจรการจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพื่อรับมือสถานการณ์ปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งฝนตกน้ำท่วมน้ำท่วมขังซ้ำซากพัฒนาระบบน้ำประปาจัดระบบตรวจสอบคุณภาพน้ำอย่างมีมาตรฐานนโยบายที่สามธรรมศาลา
บอกประกาศให้พี่น้องรู้จัก เลือกคนดีมีหลักสมเกียรติเบอร์สองนั่นไง เลือกกลุ่มรักธรรมศาลาเข้าไป ขยันซื่อสัตย์สามัคคีมีน้ำใจ ช่วยกันกาให้ได้ไหมพี่จา วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราเดินเข้าคูหา กาเบอร์สองนะครับ นายกเบอร์สองนะครับ เลือกยกทีมนะครับ
ถึงเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยน เปลี่ยนตำบลธรรมศาลาให้ดีกว่าเดิม สิบเอ็ด มกราคมนี้ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลาและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลาพันตำรวจเอกสมเกียรติ เฉลิมเกียรติผู้ลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลาเบอร์สองเบอร์สองอดีตรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางขยันซื่อสัตย์สามัคคีมีน้ำใจถึงแม้จะเกษียณราชการแต่หัวใจยังมุ่งมั่นเพื่อบ้านเกิดเสมอวันนี้เมื่อมีเวลาจึงขอนำประสบการณ์ตลอดชีวิตราชการกลับมาพัฒนาท้องถิ่นบ้านเราให้พัฒนาอย่างมั่นคงโปร่งใสและยั่งยืนมาพร้อมกับกลุ่มรักธรรมศาลาทีมงานที่แข็งแกร่งมุ่งมั่นเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริงและทีมงานผู้บริหารมากคุณภาพโดยมีนายสุภาพเฉลิมธำรงอดีตกำนันตำบลธรรมศาลาผู้มากด้วยประสบการณ์มีความรู้ความสามารถมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ใส่ใจแก้ไขทุกปัญหามีความพร้อมทุกสถานการณ์มาเป็นรองนายกคนที่หนึ่งและมีพันเอกอนันต์จันเพ็ญอดีตหัวหน้าแผนกสวัสดิการกองบริการกรมการสัตว์ทหารบกมาเป็นรองนายกคนที่สองและมีนายสุรชัยผลประเสริฐหรืออดีตนายกตุ๋ยอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลาผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลามาแล้วถึงสองสมัยร่วมทีมเป็นเลขานายกและทีมผู้สมัครสมาชิกอบตธรรมศาลาที่มีความรู้ความสามารถเข้าถึงประชาชนเข้าถึงพี่น้องโดยแท้จริง หมู่ที่หนึ่งนางส้มอ้อม จันเพนหรือขหนึ่งเบอร์สองเบอร์สองหมู่ที่สองนายสุชาติ อินเจิม หรือนาฏอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ธรรมศาลา หมู่สองเบอร์สามเบอร์สามและนายประสิทธิ์พุ่มมา หรือสิบอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลธรรมศาลา เบอร์สี่เบอร์สี่หมู่ที่สามนายชยาวัฒน์อินทศรหรือปลา เบอร์สามเบอร์สามและนางพชนี สุนทรวารี หรือต้อย อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ธรรมศาลา เบอร์สี่เบอร์สี่และหมู่ที่ห้านายพิธี อยู่สงหรือวอร์ด อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ห้าตำบลธรรมศาลา เบอร์สองเบอร์สองทุกท่านเหล่านี้ล้วนเป็นทีมงานคุณภาพที่มากทั้งความรู้ ความสามารถและประสบการณ์ในการบริหารชุมชน ที่พร้อมเข้ามารับใช้พี่น้องตำบลธรรมศาลาบ้านเรา สิบเอ็ด มกราคม แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น โปรดให้โอกาสและการสนับสนุนให้กับพันตำรวจเอก สมเกียรติ เฉลิมเกียรติ เบอร์สอง เบอร์สอง เข้ามาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลา และเลือกกลุ่มรักธรรมศาลา แบบยกทีม
ฟังครับฟังสักนิดจากใจ บ้านใกล้บ้านไกล พร้อมใจเดินเข้าคูหา เบอร์สองนะครับ ฝากไว้ให้ท่านเมตตา พร้อมก้าวไปข้างหน้า อาสาเข้ามารับใช้